สวัสดีค่ะ พบกับสนุกคิดเรียนวิทย์กับครูระพีนะคะ ในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดเปรงราชบำรุงศรีวรพินิจวิทยาคารนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูระพีพรรณแปลนสูนย์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ครั้งที่แล้วเด็กๆเรียนเรื่องอะไรไปเอ่ย อ่า เรื่องการเกิดแผ่นดินไหวถูกไหมคะ เด็กๆอ่ะทีนี้วันนี้เนี่ยนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับการเกิดสึนามินะคะ ที่เด็กๆหลายคนเนี่ยสนใจมากนะคะ เอ๊ะ ตำบลเปรงเราจะเกิดสึนามิได้ไหมนะคะ อ่า แล้วถ้าเราไปเที่ยววันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะต้องทำยังไงเพื่อลด อัตราของความเสียหายที่มันจะเกิดกับตนเองและผู้อื่น แล้วก็แนวโน้มในการป้องกันตนเองเนี่ยจะต้องมีวิธีการยังไงถ้าหากว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราไปเจอสถานการณ์ที่เรียกว่าการเกิดสึนามิขึ้นนะคะ เราจะมีวิธีการอย่างไรอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เสียงครูเหมือนยังไม่ตื่นเลยนะคะอ่ะเด็กๆตื่นหรือยังอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเดิมนะคะ เดี๋ยวเราผ่านไปก่อนนะคะ น้ำท่วมนะคะ earthquakes นะคะ เราจบกันไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ แผ่นดินไหวไปเลยค่ะนะคะ อ่ะทีนี้ เด็กๆมาดูเรื่องของสึนามิก่อนนะคะ สึนามิคืออะไร หลายๆคนคงจะเห็นในภาพข่าวต่างๆมากมายนะคะ รวมทั้งที่คุณครูเคยเปิดให้ดูแล้วบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ สึนามิก็คือคลื่นในทะเลที่มันเคลื่อนที่ในทะเลหรือมหาสมุทรด้วยความเร็วเป็นไงฮะ อ๋อ ความเร็วค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะ เป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร และมีพลังงานมาก ใครจะเชื่อแล้วว่าประเทศไทยเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบ เท่าไหร่คะ สี่สิบเจ็ด นะคะ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ก่อนปีใหม่เนี่ยเกิดโศกนาฏกรรม เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าสึนามินะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย ฉะนั้นความเสียหายมันจึงมีค่อนข้างสูงนะคะ อ่ะ ดูนะคะ บริเวณที่เกิดมันเกิดที่ไหน ทะเลหรือมหาสมุทร อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่า อ่ะ ตำบลเปรงไม่เกิดนะคะ เพราะไม่ได้อยู่อะไรฮะ ไม่ได้อยู่ติดทะเล ไม่ได้อยู่ติดมหาสมุทรเลยนะคะ แต่ว่าหากวันใดวันหนึ่งหนูไปมีครอบครัวที่ ที่อยู่กับทะเลหรือติดกับมหาสมุทรเนี่ย อ่ะ ฉะนั้นเราต้องระวังต้องศึกษาไว้ก่อน ถูกไหมคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ผลกระทบของการเกิดสึนามิ แน่นอนถ้าเด็กๆดูภาพนะคะ สิ่งปลูกสร้างมันกวาดไปหมดเลยนะคะ กวาดลงทะเลหมดเลยนะคะ รวมทั้งประชาชนได้รับบาดเจ็บทั้งเสียชีวิตนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะพาไปดูสาระดีๆจากการเกิดสึนามินะคะ เป็นคลิปนะคะ การเกิดสึนามิที่เด็กๆควรจะดูแล้วก็ มีวิธีการป้องกัน ฉะนั้นห้ามพลาดกับคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
โลกของเราประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติมากมาย นอกจากปรากฏการณ์แผ่นดินไหวที่สร้างความเสียหายไว้มาก อีกภัยพิบัติที่มีความรุนแรงไม่แพ้กัน และเกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวโดยตรง ก็คือสึนามิ แล้วมันคืออะไร สึนามิเป็นภาษาญี่ปุ่นมาจากคำว่าสึที่แปลว่าท่าเรือ และนามิที่แปลว่าคลื่น เมื่อรวมกันจึงหมายถึงคลื่นที่ซัดเข้าสู่ท่าเรือ ที่มาของชื่อนั้นมาจากชาวประมงญี่ปุ่นที่ออกไปหาปลา พอกลับมาก็พบว่าท่าเรือพังพินาศเพราะคลื่นยักษ์พัดทำลายหมด ทีนี้เรามาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดสึนามิกัน หลักการเกิดสึนามิคล้ายกับเวลาเราโยนก้อนหินลงบ่อน้ำ เมื่อก้อนหินตกลงไปในน้ำ น้ำในบ่อก็จะกระฉอกเป็นคลื่นเข้ากระทบฝั่ง เช่นเดียวกับในทะเล สิ่งที่ทำหน้าที่เหมือนก้อนหินที่ตกลงไปในบ่อน้ำ ได้แก่อุกกาบาตที่ตกลงไปในทะเล การทดลองนิวเคลียร์ในทะเล แผ่นดินถล่มลงทะเล ภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำ หรือแผ่นดินไหวใต้น้ำและมีการแทนที่น้ำกระทันหัน ซึ่งต้องเป็นแผ่นดินไหวที่มีขนาดมากกว่า เจ็ด ตามมาตราริกเตอร์ขึ้นไป สึนามิจึงจะเกิดได้ แล้วกระบวนการเกิดสึนามิเป็นอย่างไร เมื่อแผ่นเปลือกโลกใต้มหาสมุทรยุบตัวลง น้ำทะเลที่อยู่ด้านบนจะไหลยุบตามลงไปด้วย ส่วนน้ำทะเลในบริเวณข้างเคียงที่มีระดับสูงกว่าจะไหลเข้ามาแทนที่แล้วปะทะกัน การแทนที่น้ำกระทันหันนี่เองเป็นหัวใจหลักของสึนามิ เพราะมันทำให้เกิดคลื่นสะท้อนกลับในทุกทิศทาง เหมือนการโยนก้อนหินลงน้ำนั่นเอง ในขณะที่คลื่นอยู่ในทะเลลึก คลื่นจะสูงไม่มาก ฐานกว้าง หนึ่งร้อย กิโลเมตร แต่มีค่าความเร็วสูงประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เมื่อคลื่นเข้ามาใกล้ชายฝั่ง ท้องทะเลที่ตื้นจะทำให้คลื่นลดความเร็วลงอย่างฉับพลัน และทำให้น้ำในทะเลที่ชายฝั่งลดลงอย่างรวดเร็วตามไปด้วย โดยที่แรงปะทะยังทรงพลังอยู่ คลื่นจะอัดตัวจนมีฐานกว้าง สองถึงสาม กิโลเมตร ยอดคลื่นจึงถูกยกขึ้นสูงอย่างรวดเร็วถึง สิบถึงสามสิบ เมตร และซัดเข้าสู่ชายฝั่งในที่สุด แน่นอนเมื่อเข้าสู่ชายฝั่ง ความเสียหายก็ตามมาเป็นระลอก ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบบ่อยครั้งจากสึนามิ ล่าสุดที่มีความสำคัญก็คือแผ่นดินไหวใต้ทะเลในโทโฮกุ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขนาดกว่า แปดจุดเก้า ตามมาตราริกเตอร์ ทำให้เกิดคลื่นสึนามิซัดเข้าเมือง และซัดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะเสียหายรุนแรง ภัยพิบัติในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน ประเทศไทยของเราเองก็ได้รับผลกระทบรุนแรงจากสึนามิเช่นกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดแผ่นดินไหวจากการยุบตัวของเปลือกโลก ใต้มหาสมุทรอินเดียและเกาะสุมาตราขนาด เก้าจุดศูนย์ ตามมาตราริกเตอร์ ส่งผลให้เกิดสึนามิถล่มชายฝั่งโดยรอบ รวมถึงประเทศไทย รวมผู้เสียชีวิตในหลายประเทศจากภัยพิบัติในครั้งนี้กว่า สองแสนสามหมื่น คน ส่วนในประเทศไทยเองมีผู้เสียชีวิตกว่า ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า คน เราได้เห็นผลกระทบใหญ่หลวงต่อชายฝั่งทะเลอันดามันไปแล้ว แต่รู้ไหมว่าชายฝั่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่บอกความรุนแรงของคลื่นสึนามิได้ด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น โดยปกติแล้ว ชายฝั่งที่มีลักษณะเป็นรูปตัว วี หรือโค้งเป็นตัว ยู จะยิ่งทวีความรุนแรงในการโถมเข้าสู่ชายฝั่งของคลื่นสึนามิ เช่น หาดป่าตองในภูเก็ต ที่ได้รับผลกระทบชัดเจนจากสึนามิ เนื่องจากเป็นชายฝั่งเว้าลึกโค้งเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว หาดกะรน ซึ่งได้รับผลกระทบจากสึนามิรุนแรงยิ่งขึ้นเช่นกัน รูปร่างที่โค้งแหลม ทำให้น้ำทะเลทะลักเข้ามาในพื้นที่ทวีปง่ายขึ้น คลื่นจะทะลักเข้ามาในส่วนที่โค้งและแหลมนี้ เกิดการกวาดล้างที่รุนแรง ตรงกันข้ามกับชายฝั่งที่มีลักษณะเรียบตรง มีบริเวณน้ำตื้นกว้างขวาง เช่น ชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทย ที่พัทยาหรือที่หัวหิน ก็มีลักษณะที่ตรง ถ้าเกิดสึนามิซัดใส่ชายฝั่งแบบนี้ คลื่นที่ถมเข้ามาจะกระจายตัวออกได้ง่ายกว่า ส่งผลให้ระบายไปรอบๆง่าย ความเสียหายก็จะถูกแบ่งเบาไป เพราะความเสียหายจะถูกเฉลี่ยไม่มีความรุนแรงมากนัก ชายฝั่งทะเลแบบเรียบตรง จึงได้เปรียบกว่าแบบโค้งแหลมเมื่อเกิดภัยพิบัติ ในขณะเดียวกัน ถ้าเราเปรียบเทียบที่ตั้งของทะเลอันดามันกับอ่าวไทย ชายฝั่งด้านทะเลอันดามันมีความเสี่ยงต่อการเกิดสึนามิมากกว่าชายฝั่งอ่าวไทยอยู่แล้ว สาเหตุเพราะฝั่งอันดามันอยู่ใกล้กับแนวเปลือกโลกชนกันมากกว่า ซึ่งคือแผ่นเปลือกโลกอินเดียกับแผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้และตามมาด้วยสึนามิ แผ่ขยายออกไปรอบทะเลอันดามัน เหมือนที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเอง ทำให้บริเวณฝั่งตะวันตกของไทยเสี่ยงต่อการเกิดสึนามิได้ตลอดเวลา ในทางกลับกัน ชายฝั่งด้านอ่าวไทยแทบจะไม่มีความเสี่ยง เพราะอยู่ห่างไกลจากแนวที่แผ่นเปลือกโลกชนกัน แถบประเทศฟิลิปปินส์และปาปัวนิวกินี ต่อให้เกิดสึนามิก็มีเกาะบอร์เนียวและแหลมยวนช่วยกั้นทาง ชายฝั่งด้านอ่าวไทยจึงสามารถนิ่งนอนใจได้มากกว่า แล้วพวกเราควรปฏิบัติอย่างไรกันดีเมื่อเกิดภัยพิบัตินี้ขึ้น ปัจจุบันเรามีระบบแจ้งเตือนสึนามิทำได้ด้วยวิธีตรวจจับสัญญาณจากทุ่นลอย และเครื่องวัดคลื่นไหวสะเทือนเท่านั้น เพราะการสังเกตจากเครื่องบินหรือดาวเทียมไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ เรานิยมใช้ระบบเตือนภัย ดาร์ท ที่ย่อมาจาก Deep Ocean Assessment and Reporting of Tsunami พัฒนาขึ้นในสหรัฐอเมริกา เครื่องนี้จะมีเซ็นเซอร์วัดแรงสั่นสะเทือนใต้ท้องมหาสมุทร เซ็นเซอร์จะเก็บข้อมูลแผ่นดินไหว และส่งสัญญาณไปยังทุ่นลอยที่อยู่บนผิวน้ำผ่านสัญญาณไปดาวเทียมและส่งกลับลงบนสถานีภาคพื้นอีกทีหนึ่งนักวิทยาศาสตร์จึงนำข้อมูลมาใช้พยากรณ์แนวโน้มที่จะเกิดสึนามิและแจ้งไปยังศูนย์ชายฝั่งให้เตรียมพร้อมประเทศไทยอาศัยข้อมูลจากสหรัฐอเมริกาอีกทีหนึ่งและเมื่อทราบแนวโน้มที่จะเกิดจึงเปิดสัญญาณไซเรนให้ผู้คนอพยพขึ้นที่สูงที่มีความปลอดภัยห่างจากชายฝั่งที่สุดถ้าไม่สามารถไปจากบริเวณชายฝั่งได้ให้หาที่สูงที่แข็งแรงเช่นบ้านอาคารโดยปีนให้อยู่สูงที่สุดหรืออยู่บนเนินเขาหากอยู่บนเรือใกล้ชายฝั่งควรแล่นเรือออกไปจากชายฝั่งให้เร็วที่สุดถ้าเรากำลังจะจมน้ำให้มองหาสิ่งที่สามารถลอยน้ำได้และเกาะไว้ให้แน่นเราควรจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจนกว่าจะแน่ใจว่าทุกอย่างสงบแล้วแล้วเราเองมีวิธีสังเกตว่าจะเกิดสึนามิได้อย่างไรกันบ้างการลดลงของระดับน้ำทะเลอย่างรวดเร็วเป็นสัญญาณเตือนภัยจากธรรมชาติว่ากำลังจะเกิดสึนามิหรือเราอาจสังเกตพฤติกรรมการแสดงออกของสัตว์ที่เปลี่ยนไปแสดงว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในธรรมชาติเช่นวัวมองออกไปในทิศทางเดียวกันหมดเราไม่สามารถห้ามการเกิดขึ้นของสึนามิได้เช่นเดียวกับแผ่นดินไหวแต่เราสามารถแบ่งเบาความรุนแรงของสึนามิได้ด้วยการตั้งรับที่เหมาะสมประเทศไทยใช้วิธีปลูกป่าชายเลนเพื่อเป็นแนวชะลอไม่ให้คลื่นซัดเข้าไปไกลประเทศญี่ปุ่นใช้วิธีสร้างกำแพงกั้นสึนามิขนาดใหญ่ที่มีความสูงพอกับตึกห้าชั้นเป็นระยะทางยาวกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากสึนามิสามารถสร้างความเสียหายมหาศาลแม้โลกของเราจะประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติหลากหลายแต่เมื่อเราพร้อมรับมือและช่วยกันระวังภัยเราทุกคนก็จะสามารถอยู่รอดปลอดภัย
อ่าดูแล้วเป็นไงบ้างคะเด็กๆนะคะ เด็กๆดูแล้วเนี่ยนะคะ โอกาสที่เราจะไปเที่ยวนะคะ สมมติเรารู้แล้วว่าทะเลมหาสมุทรเนี่ยมันจะมีโอกาสในการเกิดสึนามิได้ถูกไหมคะ ถ้าเรามีโอกาสที่จะเลือกตำแหน่งของอ่าทางภาคใต้ที่อยู่ติดกับทะเลเนี่ย เด็กๆควรจะเลือกทางฝั่งไปเที่ยวทางฝั่งอ่าอ่าวไทยหรืออันดามันฮะ อ่านะคะ ก็ถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุดก็คือไปทางฝั่ง อ่าวไทยถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดเนี่ยมันก็มีเกาะของฟิลิปปินส์เกาะของประเทศอื่นเนี่ยเป็นเกาะกำบังเราได้อยู่นะคะ ฉะนั้นมันจะช่วยลดแรงของคลื่นยักษ์ที่มันจะมาถึงชายฝั่งของเราได้นะคะอ่ะทีนี้วิธีการป้องกันของตนเอง สมมติถ้าเด็กๆเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าเฮ้ยหนูอยู่ในโขดหินแล้วเนี่ยนะคะ หนูจะทำยังไง สึนามิมาแล้วนะคะ เราต้องสังเกตด้วยนะคะว่าภัยธรรมชาติอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน เช่น น้ำลด มีการเคลื่อนไหวของสัตว์ต่างๆ ถูกไหมคะ นะคะ เด็กๆต้องสังเกตด้วย ฉะนั้นมันจะถึงมันถึงจะปลอดภัยต่อชีวิตของเรานะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เราต้องทำไง ถ้าเราอยู่ในเรือนะคะ แล้วอ้าวคลื่นมันกำลังมาแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องทำยังไงฮะ ก่อนที่มันจะกระทบชายฝั่งคลื่นยังไม่สูง ถูกไหมคะ เราจะต้องรีบ อะไรฮะ ขับเรือออกไป ในทะเลให้ไกลที่สุดจากชายฝั่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเด็กๆมาจอดเรืออยู่ตรงชายฝั่งเกิดอะไรขึ้นคะ คลื่นมันสูงเรือจะอยู่ไหมฮะ ไม่อยู่นะคะ ไปกับทะเลแน่นอนนะคะ ฉะนั้นการขับเรือออกไปไกลจากชายฝั่งให้มากที่สุดไปอยู่ในทะเลนั่นแหละค่ะ มันจะปลอดภัยมากกว่านะคะ เพราะว่าคลื่นยังไม่สูง แต่ถ้าเมื่อไหร่อยู่ใกล้ชายฝั่งหรือนักเรียนไปแอบอยู่ตรงโขดหิน กะว่าจะเกาะมันอยู่นะคะ ไม่รอดนะคะ เราต้องรีบวิ่งในขึ้นไปในที่สูงๆ แล้วคิดว่าแข็งแรงนะคะ โอเคนะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยทำการบ้านนะคะ เรื่องสึนามิ เรื่องน้ำท่วมการกัดเซาะชายฝั่งดินถล่มแผ่นดินไหวเด็กๆทำไปแล้ว ก็จะให้เด็กๆทำเรื่องของการเกิดสึนามินิดเดียวเองนะคะ สองชิ้นงานส่งวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บางคนทำแล้วแต่ว่ายังไม่มีการตกแต่งชิ้นงานเลยนะคะ คุณครูก็หักคะแนนไปตามปริยายนะคะ ปริยายเลยนะคะ ต่อมานะคะ ใบงานชิ้นที่สองนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เหลือแค่ช่องสึนามิ เด็กๆก็ทำแล้วก็ส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ลักษณะของการเกิดบริเวณที่เกิดเกิดที่ไหนนะคะ อันนี้พูดไปแล้วก่อนก่อนที่จะเปิดคลิปให้ดูนะคะ แล้วผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเด็กๆคาดการณ์เลยนะคะ ไม่ต้องคาดการณ์จากที่ดูคลิปเมื่อกี้เนี่ยเห็นภาพความเสียหายชัดเจนถูกไหมฮะ อืม สิ่งมีชีวิตส่งผลยังไงสึนามิเนี่ยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเด็กๆไปทำการบ้านเรื่องการเกิดสึนามิด้วย บ๊ายบายค่ะ ก่อนจะบ๊ายบายเนี่ยนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งเด้อจ้า อย่าให้คุณครูทวงนะคะ